ครับ
ครับ
วันนี้ก็เช่นเคยครับผม มาพบกับผมเก่ง Master Fishing แล้วก็พี่หนึ่ง Master Fishing อ๋อลืมบอกไปมีมาอีกคนหนึ่งพี่เจกครับ Master Fishing
<laughs>
ครับผม
เจ้านี้เอาตัวมายากมาก
อ่า
แต่วันนี้เขามาแล้ว ก็เป็นไงพี่เจกวันนี้เรามาที่ไหนกันนะ
บ้านแพ้วครับ
บ้านแพ้วครับผมบ้านแพ้ว
สมุทร อะไรนะ
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ก็เมื่อเช้าก็ฝนตก แต่ก็มาได้จากกรุงเทพมาเนาะ วิ่งมาฟ้าครึ้มหน่อยๆไม่เป็นไรบรรยากาศโดยรอบ
ก็
ยังไงพี่
สุดยอดครับวันนี้ดีวันนี้ดีออกมาตั้งแต่ตี
อากาศดีนะ
4อ่ะถือว่าสุดยอดแล้วครับวันนี้
พี่หนึ่งมีอะไรจะบอกไหม
วันนี้มี
ตัวใหม่ตัวใหม่
เหยื่อ ตัวใหม่ทรงหนู 3.5 เซน
ยังไม่เปิดให้บริการนะครับรอเทสอยู่
ยังไม่เปิดแต่วันนี้ลอง
ลองเทสอยู่ครับ
test ก่อน 3.5 เซน
แต่ก็ผ่านแล้วครับวันนี้ผ่านแล้ว ลองแล้วผ่านแล้วนะครับ
ก็การ
ค่ายตัวใหม่ค่ายเรา เดี๋ยวพี่เอาไปใกล้ๆกล้องหน่อย
เนี่ยครับ
แต่ตัวเบ็ดจะหายากนะ
ตอนนี้คือเป็นเหยื่อ test อยู่นะครับทำมาแค่3ตัว
เหยื่อ test
ตอนนี้ยัง test อยู่
test ก่อน
ก็เดี๋ยววันนี้รอชมผลงานอีกนะครับเหมือนเดิมไม่หนึ่งสั่งกบ สั่งเยอะมี
แถม
แถมสั่งน้อยมีแถมสั่งเยอะมีราคาส่งให้ครับบอดี้อย่างเดียวเราก็ขาย จะขายเต็มตัวเบ็ดก็มี แล้วสิ้นปีนี้จะมีเหยื่อตัวใหม่ออกมา
รอลุ้นกันรอลุ้นกัน
รอชมกัน แต่ตอนนี้ยังไม่บอก วันนี้เป็นไงน่าจะ
โอเคแล้วครับวันเนี้ย
น่าจะ
อย่างน้อยก็น่าจะวันนี้น่าจะมีสิทธิ์10 กิโลใช่ไหมในการไป
เอ้ย
ในเดินทาง10 กิโลครับผม
โอเคครับผม โอเคครับผม
ดีไม่ดีอาจจะมี ปลาสวยๆให้ดูด้วยพวกปลาชะโดอะไรเงี้ยมันต้องมีอยู่แล้วครับ
เฮ้ย ต้องอย่างนี้อยู่แล้วต้องอยู่
นี
เพราะผม่ดูแล้วจากหมายที่มาแล้วมันก็มีตัวครับ
มันก็โอเคนะ
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่กำลังจะเข้าที่อำเภอบ้านแพ้วครับพอดีมาเจอคลองมันเป็นคลองน้ำก่อย น่าจะมีชะโดเพราะเมื่อเห็นพี่เจกบอกว่า
เพราะ
เห็นลูก
เห็นลูก
โดน
ชะโดใช่ไหม
ชะโด
ลูกชะโดเยอะอยู่
ไซส์หัวแม่มือเยอะ
กำลังห้าว
แม่มันก็ต้องตัวใหญ่
ใช่
ก็ตามนั้นนะครับ ผมเก่งมาสเตอร์ฟิชชิ่งพี่เจกมาสเตอร์ฟิชชิ่งแล้วก็พี่หนึ่งมาสเตอร์ฟิชชิ่งบอสใหญ่ของเรา เดี๋ยวรอชมผลงานครับ Let's go
ครับผมครับ
ซื้อช่วย
เห็นไหมเห็นไหม
นั่งเลยนั่งเลย
เห็นไหมเล่า
นั่งเลย ตามว่า ไป ขนาดปลาทับทงยังวิ่ง ยังตามเลย อุ้ย โอ้ไม่มิด เรียบร้อยแล้วตอนนี้เมื่อกี้ โดนไอโด เพิ่งจอดรถ
ยังไม่ทันได้จอดรถเลย
<laughs> อุ้ย ตัวไหนครับตัวไหน
ตัวใหม่ครับ
ตัวใหม่
พี่เจอ
อ๋อเจอแล้วครับ
เจิมแล้วบอกแล้วครับว่าต้องมีของลายที่สวยให้
เจอแล้วตัวใหม่
ไม่เข้าใจพี่เจอ
ดู
โอ้โหเสียดายน่าถ่ายไม่ทัน
มีคนทำ
สุดยอดมากครับ เดี๋ยวดูในถังนี้ กี่ตัวเนี่ย
มันจะเลี้ยวมาทางอันนี้พี่
อุ้ย
ถ่ายรูปมาก่อนเดี๋ยว
เลี้ยวมาทาง
น่าจะได้อยู่ประมาณสักโลครึ่ง
ถ่ายรูปก่อน โลครึ่ง
เลี้ยวมาทาง
โลครึ่งกับ 2 โล
สวย
บ้านแพ
เมื่อกี้ผมก็กัดตัวหนึ่งอะหลุด
บ้านแพบ้านแพ
มา เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน อีกแล้ว อีกแล้ว
ตั้งไม่ได้ตั้งกล้องตรงนี้เนาะเมื่อกี้นี้
รีบเกินโอ้ยช่อนรอบนี้โอ้ยใสสวย
กระโดดลอยวิทเลย
ตัวไหนพี่ตัวเดิม
ตัวเดิม
เอาทรงใหม่
โอ้
เอาอีกละ ตัวเทสครับตัวเทสทรงใหม่
นี่ดู เป็นปาก
โอเคเลย 3.5
โอ้ยถ่ายรูปสักหน่อย
เดี๋ยวนะ
ฝั่งนู้นครับ
เหยื่อตก ฝั่งโน้น ไม่มีปัญญาไปเอาครับไม่ใช่เจ้าถิ่น <laughs> ต้องให้เจ้าถิ่นไปเอาให้ ติดตะข่าย กดได้ไหมหนู
เลื่อนนะเลื่อน
ระวังลื่นนะ ต้องให้เจ้าถิ่นปลดให้ครับ ระวังมือด้วยนะระวังมือด้วยโอเคปล่อยเลย ขอบคุณครับ
ปล่อยมาเสียมาติด
เอ้า ไปทำอะไรให้ปลามันร่วง
หมดได้ไงวะ
เดี๋ยวก็หมดถังหรอก ตายแล้ว ไปหิ้วมาจากไหนอีก
มาอีกแล้วครับ
ตายแล้วตายแล้ว
กล้องไม่อยู่ก็อย่างนี้แหละ
สายเล็กกว่านั้นหน่อยนึง
ไปกันหน่อยนึง
ตัวเดิมตัวเทส
เดิมตัวเทส ขาดหมดแล้วครับปากเปิดขาดแล้วกัดดีจัด
โอ้วันนี้
รูปเลย
กี่แต้มแล้วตัวนี้วันนี้ ไม่เปลี่ยนเหยื่อเลย
ชะโดหนึ่ง ช่อนสี่ห้าตัวแล้วปลาช่อนกระชะโด
โอ้โห ตัวเดียวไม่เปลี่ยนเลยครับตัวเดียวทั้งวันเลย แต่มันยังไม่ออกมากัดทีเลย และตีไปยากด้วยฝั่งนู้น แหมตัวไอ้โดกัดผมเมื่อกี้นะ กัดยังไงของมันไม่โดนนะกัดเท่าไหร่
ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ทริปรวมนะครับพี่เอกเพิ่งจะมาตอนบ่ายนะ ก็ชะโดครับ ชะโดหนึ่งตัวของพี่เจง ว่าไปสวยโดไซส์ก็น่าจะโลกว่าเนาะ
อืม
ก็ ปลาช่อน ก็นับได้1 2 3 4 5 6 7 8ปลาช่อน8ตัว ขาดไป2หลุดไม่ต้องนับครับผม
อืม
วันนี้ก็กบ ยางช่างหนึ่งก็ทำงานอยู่แล้วในทริปบ้านแพ้ว คือวันนี้ส่วนมากจะขับรถ เพราะว่าหมายก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จะเป็นหมายคลองเล่นแค่คลองเดียว ก็เหมือนเดิมใช่ไหมพี่หนึ่งสั่งน้อยก็ส่งสั่งเยอะก็ส่ง มีของแถมอีกเพียบกบยางช่างหนึ่งกินไว้ไม่ผิดหวังครับผม เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวเหยื่อใหม่นะครับในต้นปี ก็จะได้ลองกัน วันนี้ทีมงานของเรา มาสเตอร์ฟิชชิ่งโดยพี่หนึ่งมาสเตอร์เจกมาสเตอร์แล้วก็มาสเตอร์นะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแล้ว สนใจกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับในกบยางช่างหนึ่งแล้วก็มาสเตอร์ฟิชชิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ